ตาเอ สวัสดีค่ะป้าป้าน้าน้าหน่อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มนะ
อืม
เที่ยงคืนกว่า
ถอด ถอดนาฬิกา
อืม
เดี๋ยวเอามือแตะกัน
เที่ยงคืนกว่า <laughs> กี่โมงอ่ะป่าปี๊
เกือบเที่ยงคืน
เกือบเที่ยงคืน
ปิดร้านเขาก็แล้วครับ
ปิดร้านเพิ่งเสร็จนะคะ วันนี้ก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงน้องเลี้ยงลูกรอมามี เอามันคนคือกันเอากัน เอาเอาหัวหน้าคอคือแข็งแท้ ฮะ
โกคอ
คอคือแข็งแท้ลูก มากินนมเสร็จแล้วนะคะหนึ่งกินนมมาทันใจไห้เอาสันเล็บปล่อยให้ไห้โอ้คักอีหลี
อืมพอก็แล่นมาเบิ่งเลยบัด
เสียง ว้า เออเดี๋ยววันนี้ย่าไม่ได้นอนด้วยให้ย่าไปนอนข้างบนสองคืนก็เลยอยากอยากได้ยินเสียงเขาร้องดังๆนี่แหละ เสียงวืดวืดนี่คือ มันมีปั๊มนมอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปั๊มนมอยู่นะคะ
ยกตะคอเว้ย
อืมข้อเพิ่นอยากแข็ง เพิ่นอยากเก่งล่ะ ตอนนี้กินนมไปกี่ออน กินนมไปสองออนแล้วนะคะ สองออนครึ่ง
อืม
แล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้ว นี่เปลี่ยนแพมเพิร์สไปสองครั้งละ ตั้งแต่ตอนเย็นมาเนี่ย กินแล้วก็อึๆใช่ไหมคะ คนสวยพี่ๆป้าๆน้าๆค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเอายามมื้อคืนทิพย์ก็สิได้มีเวลาปั๊มนม แล้วก็ถ้าน้องหลับก็จะได้หลับพร้อมกันเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งปั๊มนมเงี้ย ก็โอเค
อืม
แต่ถ้าแบบเอาผู้เดียวนี่คือ ให้น้องกินนมแล้ว ให้น้องนอน แม่ก็ต้องมานั่งปั๊มนมอีก อีกเป็นชั่วโมง
ปั๊มแล้วแล้วพอดี
พอดีนอน <laughs> จากที่สิได้นอนสองชั่วโมง ได้นอนเป็นชั่วโมงหนึ่งน้องก็ตื่นสินะ ไม่เป็นไรมันไม่นอนกลางวัน สองชั่วโมงก็ตื่นอีก
อืม
นมขัดก็ต้องลุกมาปั๊มอีกคือเก่า
โอ้เอาคอขึ้น
สวยจังเลย สวยจังเลย เอาคนคือกัน คนคือกัน
อืม
คนคือกันเอากันวันนี้อ่ะอืม หายสะอึกหรือยังอะลูก หายสะอึกยัง
หายแล้ว
หายแล้วเหรอเนี่ย เวลาหนูสะอึกก็พาดบ่าไว้ แป๊บเดียวก็หายละ เอาคืดอีหยังอยู่หั่นน่ะ
อืม จั่งว่า
คืดอีหยังอยู่นะ
คือนำ
คืดน้ำหยัง คืดน้ำหนีธกส
ทหนี้ ธกส
บ่ <laughs> เกิดมาก็เป็นหนี้เป็นสินแล้วบ่ลูก หืม
ยังไงอย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะครับ
อืม
หม่ามี้ก็กินหยังบ่ได้ครับ
อืม กินโชว์ไม่ได้หรอก
คันสิ คันสิเฮ็ดคลิปกิน เดี๋ยวสิให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจักคลิปอยู่ดอกว่าเพิ่นกินหยัง
<laughs>
อาหาร
คุณย่าทำให้
อืม
ย่าเฮ็ดหาแนวที่มันบำรุงเสริมน้ำนมให้กิน
อืม
อืม
ว่างเลยล่ะ หือ ว่างเลยล่ะนี่
เป็นยังเอา
เพิ่นว่าหยังเอา
เป็นอีหนังเอา เป็นอะไร มามีว่าจะพูดอะไรไม่รู้มามีก็ลืมเลย
<laughs>
มีแต่ลืมเลยนั่นนะ คนสวยอ้าย ต้องใช้มามี ต้องใช้มามีค่ะ เด็กๆอยู่ไสเนาะคือบ่เห็นอยู่ประตูเนาะมันจัดการที่นอนป่าปีอีกแล้ววะเนาะ
ได้ยินเสียงหยังบุนี่คือจั่งกัดกัดหยังสักอย่าง
เด็กน้อยก็เปิดประตูไว้ให้เบิ่งอยู่ทางนู้นค่ะ แต่ว่าไม่เห็นแล้วตอนเนี้ยอย่าไปฉี่ใส่ที่นอนนะ สิมักเฮ็ดใส่ได้เห็นว่า เลี้ยงน้องอยู่
ข้างนอกดีกว่า ไปห้องน้ำดีกว่าดีกว่าเร็วไปดีกว่าไปดีกว่า มาแล้วบ่
กาคิวแสดงว่าไปหากินข้าว
<laughs>
นั่งปั๊มนมก็เก็บหลัง อั่น เก็บบ่าไหล่อยากนวดนะ
อืม ต่ำโพดบ่บัดนี้ อือ หยับขึ้นอีกจักหน่อย
หายแล้ว หายแล้ว เอาออกได้อยู่
อึบ
เราชอบแบบนี้บอกระวังเอาคอนำเออ อืม
ยกเองเลยนี่นะ อืม
ยกเองเลยเหรอลูก คนเก่งค่ะ คนเก่งมามิค่ะ คนเก่งมามิค่ะ อืม
อืมอาคิวหวงหมู่
แล้วนอนละ
หาวบ่
อืม แล้วนอนแล้ว อืม เหมือนเด็กน้อยอยู่ประตูคุณพี่น้อง
อืม
อาวัน
นี่หมา
ชีมะ
หมา
ขวัญมา <laughs> ผ้ามีขนใช่ไหมลูก มันเป็นฝุ่นใช่ไหมขนฝุ่น
นี่ก็มีหมดแหละผ้านะ
เด็กน้อยก็จั่งซี้ล่ะ อาจามแน่
อืม
อืม นั่นแหละ เงียบนิ่งเลย
นิ่งยังล่ะบัด
หน้านิ่งเลย อันนี้มามีพยายามใส่ชุดนี้ให้บ่อยที่สุดเพราะว่าชุดนี้มันเล็กนะคะ
อืม
มันจะได้แบบ
มันพอดี
ใช่
ตอนนี้มันพอดีใส่
พอดีเกิน
เดี๋ยวทีนี้มันก็จะเลย
ใช่ ก็จะใส่ไม่ได้แล้ว
ก็จะเสร็จคนอื่น ก็จะเสร็จน้องใช่ไหม
เก็บน้อง เก็บไว้ให้น้องต่อ เก็บไว้ให้น้องต่อ แต่ไม่รู้น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืมอมอมอม
น้องจะเป็นตะโทย
นายมีป่าปีตัวนี้ ปะลุงปุงปิง
<laughs> หยอกคนดิ
ปะลุงปุงปิง บังบังบังตัวนี้
เอาบังบังบังผุนนังอยู่ผุนละบังบังบัง
<laughs> บังบังบัง
อืม อืม
เป็นหยังเขาคือต้องใส่ถุงมือไว้นำ
ก็เดี๋ยวมันจะขูดหน้า
ส่ำนั้นบ่ ถุงตีนล่ะ
ก็บ่รู้คือกันนะ
อืม
เพราะอะไรอ่ะ
จั่งว่า
จริงๆบางคนเขาก็ไม่ใส่เพราะว่าอยากให้น้องมีความพัฒนาการเขาจะได้จับนั่นจับนี่ได้เอง แต่ว่าช่วงเดือนก็ใส่ไปก่อนนั่นแหละ
อืม ก็ใส่แต่ช่วงเดือนนี้ล่ะหวา ก็เห็นส่วนหลายน่ะ
อืม อืม
แค่สงสัยซื่อซื่อดอก อืม อืม
ไหนก็ตื่นคุยอ้อแอ้อ้อแอ้แล้ว ตื่นมาคุยกับป่าปีแล้ว
หือ บ่แม่นน้ำเบิดบ่ทีมงานข้อย
เสียงหยัง อ๋อ ทีมงานในในบ้านบ่
ทีมงานในห้องนอน
อืม ป่าปี๊ป่าปี๊อือฮึป่าปี๊ป่าปี๊หนูเมผาป้านานาบอกว่าวันนี้นอนหลับแล้วได้ดูคลิปหนูก่อนนอน
อืม อย่าฟ้าวเบื่อก่อน <chuckles>
อืม เสียงกืดกืดกาดกาดอยู่เสียงปั๊มนมเด้อพี่น้องเอ้ย
เสียงเครื่องปั๊มเด้อพี่น้อง
อืม
เครื่องสูบน้ำ
แม่ว่านั่งฟังแม่ว่าเจ็บบ่ล่ะ
อืม
<laughs>
มันเป็นจั่งใดวะ
ก็ถ้าช่วงแบบถ้าเราปั๊มบ่อยๆนะเวลาเอาเข้าปั๊มครั้งแรกก็จะเจ็บถ้ามันดึงอ่ะแล้วพอพอพออย่างเงี้ยนานๆก็ไม่เจ็บ
อืม อืม
อืม เพื่อหนู จริงๆมันมีก็มีตั้งสองขวดพุ่นน่ะอันนี้กระป๋องหมอให้
อืม
หมอให้มามันอยู่ในกิฟเซ็ตเออนมอันนี้ก็ไม่อยากกิน
นม
ไม่อยากให้กินเยอะ ให้กินนมหม่ามี้ให้ได้มากที่สุดก็คือแค่นั้น ถ้าบ่ได้ขายของบ่ได้ซีเรียสเดะ
อืม อืมอันนี้คือ
อันนี้เราขายของเราก็เลยแบบ ต้องแบบกินให้ได้มากที่สุดอะ
อันนี้คือปณิธานของ ของแม่
อืม
อยากให้ลูกกินนมหลายที่สุด
จริงก็อยากให้กินหุ่นเป็นปีพู้นล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ขั้นต่ำก็หกเดือน มันสิบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ได้เที่ยวไปปั๊มหั้นแหละ
ขี่ม้า
เที่ยวปั๊มเที่ยวเบิ่งหมาน้อย ว่าผู้ใดล่ะสิเลี้ยงล่ะบัดนี้
อืม
ป่าปี๊ <laughs> ขี่มาตั้งก่อน ช่วงเล็กๆนี้หม่ามี้เลี้ยงก่อน ถ้าโตมาป่าปี๊ต้องเป็นคนเลี้ยง
อืม ได้เลี้ยงเบิดนั่นล่ะ
อืม
<chuckles> เฮ็ดจั่งใด
ไม่เพราะมันมีก็ได้ย่างแนวกินแล้วไงบัดนี้
อืม
อืม
อิหยัง สั่นขนบ่นี่รึหยัง
เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วนะ
บ่เป็นตาอยู่ล่ะบัด
<laughs> ไม่เป็นไตอยู่ อยากนอนแล้วบ่ลูก อยากนอนแล้วเหรอคะ
หาฟังเสียงแหน่
อืม อันเสื้อเพิ่นน่ะปกติสิมีกระดุมสามเม็ดเด้อจ้ะ ก็เลยเอาออก เพราะว่ามันไปดัน
เอาโชว์โชว์ร่องก่อน
<laughs> มีหน้าอกบ่
อืม
มันไปดันตรงข้างเพิ่น
คือยันคือเหยียดแท้ เป็นจั่งใด
เขาบิดเอาเนื้อเอาหนังตัวป่าปี
คือจั่งบ่เป็นตาอยู่แท้
เอาเนื้อเอาหนัง
บ่
มันดูดตุ๊บๆก็จะเนาะ ดูดตุ๊บๆอ่ะ ดูดตุ๊บๆก่อนอ่ะ
อืม
ดูดก่อน มือมามี มือมามีกับเพื่อนเพิ่งเด้อเพิ่งเด้อเพิ่งอ่ะโอเคโอเคอ่ะอ่ะเออเออเอออ่ะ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 ดูดเออ <laughs> ดูดตุ๊บตุ๊บไปก่อนแล้วก็สินอนบัดนี้เอ้ยว่ามันดูดมาเกิด
อืม
มาแต่ในท้องนำติอีแม่ข้อยเอ้ย
หมอให้
<laughs>
หมอว่า หมอย้านกินหลายก็เลยได้เอานี่มาตั๋วนำครับ
อืม <laughs> ดูดคือบ่ จะเป็นดูดคือเนาะ
อืม
หมาน้อยเอ้ย หมาน้อยเอ้ย ชาร์จมื้อละ ชาร์จมื้อละสามรอบพี่น้อง สองรอบสามรอบนี่ล่ะ เครื่องชาร์จ แบตก็หมดนี่มันมีหกขีดนี่เหลือสองขีด นี่ปั๊มได้มาสิบแปดนาทีละ
คืออยู่ซังมั่งบัดนี้ อืม
<laughs>
อยู่ซังมังเลย
มองหน้าป่าปี มองหน้าป่าปี
ยามกลาง ยามวันป่าปีก็บ่ค่อยมีบทบาทในการเลี้ยงลูกครับ
มันพี่อยู่
ป่าปีก็ ท
งานี่ตำนาตำนา
จริงมันถามว่ายุ่งบ่ มันก็บ่ยุ่งปานใดดอก แต่ว่าขายของเนาะมันก็ต้องสแตนด์บาย
อืมบางครั้งป่าปีสิเป็นคนที่แบบไปหาซื้อของมากกว่า
อืม ขาเดินครับ
อืม
เป็นขาเดิน เป็นคนหลังบ้าน เป็นคนคอยแบบ คอยหยังล่ะเขาเอิ้น ยามนั้นโน่นนี่ก็เป็น เป็นบุคคลนั้น หน้าที่ <chuckles>
อืม
แล้วก็สิมาอยู่ในร้านจริงจริงก็ คันมีน้องน้องผมก็สิสบายขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่ว่าก็ต้องมาเก็บมา
ที่มะ เพิ่นเก่งเก่งเดะ
เทิงจามเทิง
เพิ่นจามแล้วเพิ่นบ่เอาออกได้เดะ มันยังมีความแบบว่า
โอ้ ยังดูดต่ออยู่
แยกประสาทได้นะ
ดูดดูดดูด ดูด เอา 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 ดูด
<laughs> คือจั่งสิอยากจามอีกอยู่เดะเพิ่นว่าหั้น
อืม ดังปึ้งแล้วนี่ มันสิเอาอยู่บ่นี่
<laughs>
หือ
อิหยังวะ มันสิเอาอีกแล้วติ ฮะ
อืม
โอ้ นานแล้วนะนี่ อยู่กับป้าป้านานา นานแล้ว
บ่
อืม
<chuckles> โดนเติบแล้ว
นานแล้วค่ะ
ลาไปด้วยกับการอมจุ๊บจุ๊บ
<laughs> มันก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องคะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง
ส่งท้ายรอบดึกดึก <chuckles> ดึกดึกของเราเดะ
ใช่แล้ว ไปพอกัน <laughs> นี่ก็เป็นเวลาของน้องคือกัน
อืม
ทุกคืนจะจะเป็นแบบนี้
เพราะว่าอยู่ในท้องก็แบบนี้แหละ
อืม แล้วสิพามามีหิวข้าวว่าทีนี้ตอนในท้อง
อืม
โอเค พี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ เอ้า คือนั้นหนี
อืม